สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ขี่ไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ วันนี้พามาเที่ยวและมาชิมนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารที่น่าทานนะครับ ราคาไม่แพง ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยาย มีเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ ชามหนึ่งแค่ 40 บาทเอง แล้วก็มีกะเพราถาดนะครับ มีกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราทะเลถาดหนึ่งก็ 40 บาทนะครับ ให้ดูบริเวณร้านของเขานะครับ ร้านเขานี่สะอาดสะอ้านนะครับ น่าทานมากนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยายนี่ก็อยู่พิกัดถนนวิ่งมาจากสายบ่อหินนะครับ ดอยสะเก็ดจะมาทางตลาดขวัญนะครับ เข้ามาประมาณสักกิโลเมตรหนึ่งนะครับ ร้านอยู่ขวามือเยื้องกับสนามกีฬาต่อต้านยาเสพติดของเทศบาลตลาดขวัญนะครับ ผมพามาให้ดูนะครับ ก็มีรายการเครื่องดื่มด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยก็มีเชฟชื่อน้องก้องนะครับ น้องก้องนี่เป็นเชฟที่เคยทำงานที่ร้านบางบายคาเฟ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาทำกันเองนะครับ ก็รสชาติก็ยังเหมือนที่ร้านบางบายอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ ร้านเขาเป็นร้านประเภท Clean Food Good Taste นะครับ คือร้านอาหารสะอาดและก็รสชาติอร่อยนะครับ ผมให้ดูนะครับบริเวณร้านของเขานะครับ ร้านน่านั่งมากนะครับราคาไม่แพง เครื่องดื่มก็มีนะครับ เครื่องดื่มก็จะมีประเภทกาแฟทุกประเภท แล้วก็มีชาไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาดูเป็นพวกอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ ก็จะทำเป็นแบบ layer เป็น 2 ชั้นนะครับ ก็ให้มาดูกันนะครับ อันนี้ก็บริเวณร้านของเขา เขามีครัวทำลักษณะเป็นแบบครัวโชว์นะครับ คือทำแบบครัวแบบร้านอาหารทั่วไปนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็รสชาติน่าทานนะครับ ร้านน่านั่งสะอาดสะอ้านนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับของร้านเขานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยายเนี่ยก็อยู่เยื้องกับสนามกีฬาต่อต้านยาเสพติดของเทศบาลตลาดขวัญนะครับ พิกัดของร้านนี่มาง่าย ๆนะครับ ก็มาจากเส้น ถ้ามาจากดอยสะเก็ดก็วิ่งมาจนถึงตลาดบ่อหินนะครับ จะสังเกตมีสะพานลอยอยู่นะครับ ให้เลี้ยวตรงซอยเข้ามานะครับ ซอยนี่จะเขียนว่าบ้านบ่อหินนะครับ โรงเรียนบ่อหินก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ ผมพามาดูนะครับ ร้านก็ยังมีคาราโอเกะนะครับ ให้ร้องเพลงด้วยนะครับ กลางวันนะครับ หรือตอนเย็นถ้ามาร้องก็ร้องได้นะครับ ก็มีเพลงให้ร้องนะครับ ร้านมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นข้าวซอยหมูเนื้อไก่ข้าวมันไก่นะครับ ต้มทอดนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวมันไก่ย่างด้วยนะครับ ซึ่งเป็น เมนูอีกเมนูหนึ่งที่ชวนรับประทานนะครับ ส่วนกะเพราถาดนะครับ ก็มีกะเพราหมูสับนะครับ ไก่สับและแม้กระทั่งกะเพราทะเลด้วยครับ นะครับ ก็ให้ดูนะครับ รายการของอาหารเขานี่น่าทานนะครับ ก็กุ๊กอย่างที่ย้ำนะครับ กุ๊กชื่อน้องก้อง หรือคุณก้องนี่ก็เป็นกุ๊กเก่าของ บางบายนะครับ ร้านบางบายนะครับ ก็ แยกออกมานะครับทำธุรกิจร้านอาหารเองนะครับ ส่วนในส่วนของเครื่องดื่มก็ จะมี คุณเกตนะครับ คุณเกตนี่ก็เป็น บาริสต้านะครับ ก็เป็นคนปรุงกาแฟเครื่องดื่มทุกประเภทนะครับ ก็ มีให้ดูนะครับ ช่วงนี้ฤดูร้อนก็มีเครื่องดื่มหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะ น้ำผลไม้รวมปั่นนะครับ หรือจะเอาเป็นน้ำผลไม้แต่ละประเภทก็ได้ เช่นน้ำแตงโม น้ำสับปะรดนะครับ น้ำส้มก็มีขายนะครับ ก็ให้ดูร้านของเขา สะอาดสะอ้านนะครับ อยู่ในกลุ่มของ Clean Food Good Taste อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ เพราะนั้นถ้าใครผ่านมาทางนี้นะครับ ก็แวะมาใช้บริการมาชิมได้นะครับ อาหารอร่อยสะอาดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิกัดของร้านก็คือ ถ้ามาจากเชียงใหม่ วิ่งมานะครับ แยกแม่กวงตรงมาก็ถึง ศูนย์ขับขี่ปรับปลอดภัยฮอนด้านะครับ ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ยูเทิร์นรถกลับมานะครับ วิ่งมาจะถึงตลาดบ่อหินแล้วสังเกตจะมีสะพานลอยอยู่นะครับ ให้เลี้ยวเข้าซอยข้างสะพานลอยเลยนะครับ ระยะทางเข้ามาเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรครึ่งนะครับ ก็จะเจอ ร้าน นะครัว อาหารก๋วยเตี๋ยวคุณยายเนี่ยอยู่ขวามือนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยายนี่ก็เป็นร้านที่สะอาดสะอ้านนะครับ และข้อสำคัญราคาไม่แพงนะครับ ผมให้ดูเมนูของเขานะครับ เมนูอาหารของเขาเนี่ย มีหลากหลายมากนะครับ ข้อสำคัญที่น่าจะมาชิมก็เป็นพวกกะเพราถาดนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าร้านเขานี่น่านั่งนะครับ บรรยากาศร่มรื่น อย่าลืมนะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ วันนี้ก็ ผมมาช่วงบ่ายละ ลูกค้าก็ซาไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศร้านของเขานะครับน่านั่งนะครับ กับรายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปชิมอาหารอร่อยๆหลาย ๆ ที่นะครับ โดยเฉพาะอาหารที่ ขึ้นชื่อว่า Clean Food Good Taste นะครับ และมีเครื่องดื่มที่อร่อยด้วยนะครับ ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่อง TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการผู้พันพาเที่ยวเหมือนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวและพาไปชิมอาหารอร่อยๆอีกนะครับ ให้ดูเพิ่มเติมก็คือเครื่องดื่มนะครับ นี่มีเครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็น พวกน้ำผลไม้รวมปั่นนะครับ ให้ดูนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ รายการอาหารก็ กำลังปรุงที่ครัวโชว์ของ เชฟก้องนะครับ ก็ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ Clean Food Good Taste นะครับ ร้านประเภทจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ อยู่ในซอยก็จริง แต่เป็นในกลุ่มของ ดอยสะเก็ดเด็ดทุกอย่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามาทางเส้น ตลาดขวัญดอยสะเก็ดก็อย่าลืมนะครับ ดอยสะเก็ดเด็ดทุกอย่างเราต้องร้านนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยายนะครับ เยื้องกับสนามกีฬา ต่อต้านยาเสพติดของเทศบาล ตลาดขวัญนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ครับวันสำหรับเมนูแนะนำวันนี้นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณยายนะครับ ก็จะมี ผัดไทยนะครับ กุ้งสด แล้วก็มีเกาเหลานะครับ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย กะเพราถาด นะครับ เป็น เนื้อนะครับกะเพราถาดเนื้อ และก็ ก๋วยเตี๋ยว เป็นข้าวซอยนะครับข้าวซอยน่องไก่นะครับ พร้อมกับเครื่องเคียงนะครับ สำหรับเครื่องดื่มวันนี้ขอแนะนำเป็นสมูทตี้มะม่วงนะครับ และก็ อเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าอาหารของร้าน ก๋วยเตี๋ยวคุณยายเนี่ย สามารถกล้าพูดได้เลยว่าเป็นอาหารระดับ ห้องอาหารนะครับ ก็คือกุ๊ก เดิมของเขาเนี่ยเป็นกุ๊กของ ร้านอาหารบางบายนะครับ ก็แยกออกมาทำธุรกิจเองนะครับ ก็อยากจะเชิญมาชิมกันนะครับ ก็ย้ำนะครับ อาหารแนะนำก็มี นะครับ ก็เป็นผัดไทยกุ้งสด นะครับ ข้าวซอยไก่นะครับข้าวซอยน่องไก่นะครับ แล้วก็ กะเพราเนื้อนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งก็ที่แนะนำก็คือ เกาเหลาเนื้อนะครับ ก็เชิญนะครับ ถ้ามาทานกัน
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่